เหมือนบางครั้งณิชามาแบบเหมือนแบบกินนีออนเข้าไปแบบตกใจไม่เจอกันหลายอาทิตย์พอเจอแบบทำไมออร่าขนาดนี้คุณแม่ณิชาคือเจ้าแม่ความงามผู้อยู่เบื้องหลังความสวยของลูกสาวเลยหนึ่งคอมเมนต์เวลาที่คนเจอณิชาเขาจะบอกว่าโอ๊ยสะอาดมากลูกเหมือนอาบน้ำวันละ10
ใช่ อ่า ถูก ว้าย
รอบ
จริงๆเราไม่อาบน้ำ
<laughs> ไปนางงาม ผมสระไหม
<laughs> ไม่สระ
สระบ้างอะไรอย่างนี้ก็คือณิชาผิวดีมากด้วยความที่เป็นลูกครึ่งจีนกับทางเหนือเนาะ
อ๋อสระบ้างสระสระ อ๋อใช่ ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ <laughs> ที่มาเจอกัน
แต่นอกจากนั้นอ่ะคุณแม่ณิชาคือเจ้าแม่ความงามผู้อยู่เบื้องหลังความสวยของลูกสาวเลย
อ่า ถูกแม่จะคอยจัดแจงหาตลอดคือด้วยความที่เราทำงานนะเนาะแล้วเราก็เรียนไปด้วยเราเลยไม่มีเวลามาดูว่าอันไหนดีหรือไม่ดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่จะเป็นคนที่แบบคอยศึกษาพ่อด้วย
ไหนเราไล่ head to toe หน่อยค่ะว่าบำรุงรักษายังไงบ้าง
คือผมเนี่ยแม่จะซื้อไอ้ตัวเซรั่มตัวหนึ่งมา มันเป็นเซรั่มที่เราจะใช้หมักปลายผมอะค่ะ ก่อนที่เราจะสระผม ทิ้งไว้ประมาณแบบครึ่งชั่วโมง เพื่อให้ปลายผมเราที่มันเป็นจุดที่เสียที่สุดเนี่ยได้รับแบบเขาเรียกว่าอะไรอะบำรุง
บำรุง สมานไม่
ได้รับแบบสิ่งที่ดีที่สุดในปลายผม30นาทีก่อนที่เราจะสระผมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมิน่าณิชาผมไม่แตกปลายเลยอ่ะขนาดทำโดนความร้อนบ่อย
ใช่ แล้วใช่แล้วหนูทำผมทุกวันแบบหลังๆมาที่หนู
ๆหนีบเลย
ทำงานอะไรเงี้ยทำผมทุกวันโดนสเปรย์ทุกวันมาที่หน้าละกันหน้านี้แม่จะซื้อเป็นเหมือน feel ธนาคารที่เขาจะแบบว่า
อ๋อ
ทาพอกก่อน หลังจากที่เราล้างหน้าของเครื่องสำอางเนี่ยออกหมดแล้วแล้วก็ทาพอกไว้สักประมาณอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยส่วนพวกโฟมล้างหน้าก็คือปกติเลยผิวก็ทาโลชั่นปกติ
ครีมบำรุงทั่วไป eye cream
ใช่ อะไร ประมาณนั้นก็ปกติเลยก็คือใช้พวกมอยส์หรือว่า โลชั่นที่ทุกคน ไม่แพ้
แล้วมาที่ผิวตัวบ้างผิวกายบ้าง
ก็ทาครีมกันแดด ทาครีมกันแดดบ่อยๆคืออันเนี้ยก็คือนิสัยเสียของหนูคือหนูไม่ค่อยชอบทาครีมกันแดด แล้วมันสำคัญมากนะทุกคนครีมกันแดดเนี่ยทั้งหน้าทั้งตัวเลยคือต้องทาหมดเลยแล้วครีมกันแดดเนี่ยต้องทาคือเติมนะคะต้องเติมระหว่างวันนะไม่ใช่ว่าแบบทาตอนเช้าแล้วก็เราอยู่ยาวยันเย็นอย่างเงี้ยไม่ได้
แล้วเหมือนณิชากินบำรุงด้วยเนาะเพราะว่าเหมือนบางครั้งณิชามาแบบเหมือนแบบกินนีออนเข้าไปแบบตกใจไม่เจอกันหลายอาทิตย์พอเจอแบบทำไมออร่าขนาดนี้
ใช่ เออเพราะหนูไม่ออกบ้านหรือเปล่า หนูมาแต่นอนอยู่หรือเปล่าเออ
<laughs> กบดาน
ใช่คือส่วนตัวณิชาเองนะ ต้องไปหา สิ่งที่ทุกคน กินแล้วดีนะแต่ส่วนตัวณิชาเองคือทานวิตามินซีแล้วก็แอสตาแซนทินอันนี้ก็ต้องดูกรัมอีกว่าทั้งวิตามินซีทั้งแอสตาแซนทินเนี่ยคือต้องดูกรัมว่า เราขนาดตัวเท่านี้เราเหมาะกับกี่กรัมเพราะไม่ใช่ว่าเราตัวเล็กแต่เราทานเกินเท่ากับว่ามันจะขับออกแล้วมันจะไปต้านกับสิ่งที่มันดีอยู่แล้วในร่างกายของเราเองด้วยอันนี้ก็ต้องศึกษาแล้วก็ดูใช่ค่ะ
นี่ก็คือเคล็ดลับความงามของน้องณิชานะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะใครมีเคล็ดลับความงามอะไรก็มาเม้นกันได้นะมาคุยกันหรือว่าสำหรับเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะอยากจะน้องณิชาเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์อะไรก็ติดต่อมาได้นะคะแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนณิชาเขาต้องทดลองใช้จริงๆก่อนนะว่าดีเขาถึงจะรับ่ค่ะ
อ่าใช ใช่